เป็นอีกครั้งนะครับที่ศิรินาถเรามาอยู่กันนอกสถานที่นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครลำปางนะครับ วันนี้เราจะมาส่งงานอะไร เดี๋ยวตามมาดูกันครับสำหรับงานที่เราจะมาส่งกันในวันนี้ครับก็คือเก้าอี้เลคเชอร์แผ่นใหญ่พิเศษรุ่นนี้ครับจำนวน 50 ตัว แน่นอนครับปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ลูกค้าเลือกใช้เก้าอี้รุ่นนี้ก็เพราะแผ่นเลคเชอร์ที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งไม่ว่าคนถนัดขวาหรือถนัดซ้ายก็สามารถใช้งานได้ ซึ่งรายละเอียดในส่วนนี้เราลง detail กันมาหลายคลิปแล้วนะครับ แต่นอกเหนือจากนี้เก้าอี้รุ่นนี้มีอะไรที่พิเศษบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะลง detail เพิ่มเติมกันครับสำหรับโครงสร้างครับใช้เหล็กหนา 1.2 มิลทั้งตัวและชุบโครเมียมครับ สำหรับเบาะที่นั่งครับใช้ไม้หนา 12 มิลและกรุด้วยฟองน้ำหนา 2 นิ้วครับ และสำหรับหลังพิงครับก็ใช้ไม้หนา 12 มิลเช่นเดียวกัน และบุฟองน้ำหนาครึ่งนิ้ว สำหรับแผ่นเลคเชอร์ครับผลิตจากไม้ particle board หนา 16 มิลและปิดผิวเมลามีนสีขาวอย่างดีครับ และจุดที่สำคัญที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งจุดครับซึ่งเมื่อเราดูแต่ภาพคงจะไม่มีทางดูออกครับก็คือในจุดนี้ที่โรงงานผู้ผลิตได้ใส่ใจและเพิ่มแผ่นโฟมเพื่อลดแรงกระแทกหรือเสียงดังเวลาที่เราปิดแผ่นเลคเชอร์ครับซึ่งไม่ว่าคุณจะถนัดขวา หรือถนัดซ้าย เก้าอี้เลคเชอร์รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ทุกๆคน ไม่ว่าคุณจะถนัดขวา หรือคุณจะถนัดซ้าย ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศนี้ สามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LINE โทรศัพท์ อีเมล หรือ Inbox ศิรินาถยินดีบริการ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ